นะฮะ ชีวิตผมเนี่ยมันเหลือเวลาอีกไม่เยอะในทางการเมือง รู้ตัวฮะ ไม่ต้องมาเหนียมอายพูดคุยกันตรงๆว่าเรื่องของพวกเราเนี่ยมันมีธงเอาไว้แล้ว ผมคือ1ใน44คนครับ ผมคือสส1คน ที่ได้เซ็นชื่อเสนอร่างแก้ไขมาตรา112วันนี้ ทั้งสังคมเขาคิดกันไปแล้วว่าพวกผมยังไงก็อยู่ได้อีกไม่นาน กระบวนการของปปช.ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รับคำร้องไต่สวน จนยาวไปจนถึงการเสนอความเห็น จะใช้เวลาเท่าไหร่สำหรับพวกเรา44คน ผมไม่ทราบหรอกฮะ แต่ผมเชื่อว่าเร็ว ผมอยากจะรู้ ว่าถ้ามีคนไปร้องในกรณีแบบนี้ ต่อปปช.ผมจะนั่งนับวันเลย ว่าปปช.เนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่ จะเร็วเป็นกามนิตหนุ่ม เหมือนกับกรณี ของพวกเรา44สสซึ่งเป็นอดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันพรรคประชาชนหรือไม่ หรือมันจะช้า ช้าเหมือนกับกรณีอื่นๆแล้วไอ้มาตรฐานจริยธรรมที่คุยกันนักคุยกันหนา มันจะได้ผลอย่างไร ท่านประธานครับ พูดถึงเรื่องนี้ คงต้องกล่าวไปถึงว่า แล้วพวกเราในสภาทำอะไรกันได้บ้าง พวกเรา คือฝ่ายนิติบัญญัติ คือผู้ที่ใช้อำนาจ ตามที่ประชาชนเขาได้ไว้วางใจเรามา เราคือสถาบันสุดท้าย ที่กำลังปกป้องอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชน จริยธรรมสูงสุดของพวกเราคือความรับผิดชอบที่เรามีต่อประชาชน และประชาชนจะเป็นผู้วินิจฉัยและตัดสินเองว่าเราควรอยู่ที่นี่หรือควรจะไปจากที่นี่ ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะต้องมีฉันทามติร่วมกัน ที่จะปล่อยให้จริยธรรมร้ายแรงของนักการเมืองที่ใช้กันอยู่ในวันนี้ ออกไปจากระบบ ที่เป็นมรดกของคสช.ผมยืนยันกับท่านประธาน ว่าจริยธรรมของนักการเมือง ที่เรียกกันที่พูดกันมันเป็นคนละอย่างมันเป็นคนละเรื่อง กับกรณีที่ใช้บังคับกับศาล แต่พอเอาคำพูดเอาชื่อเรื่องที่มันเหมือนกันมันเลยถูกปนกัน แล้วผมยืนยันกับท่านประธาน ว่าแม้สภาแห่งนี้ หากในอนาคตเราตัดสินใจ ว่าจะเอาจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างนักการเมืองอย่างพวกเราเนี่ยออกไปจากรัฐธรรมนูญออกไปจากพรป.ไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่เหนือการตรวจสอบนะ เรายังผูกพัน กับกฎหมายที่ต่อต้านในเรื่องของการทุจริต หากมีนักการเมืองคนใดไปกระทำการที่ทุจริตคอร์รัปชัน เราก็ยังมีความรับผิดชอบในทางกฎหมายที่จะต้องดำเนินการต่อไป หากมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเท็จ เราก็ยังต้องรับผิดชอบต่อไปหากเป็นการใช้อำนาจบาตรใหญ่ไม่ถูกต้องเราก็ยังต้องมีความรับผิดชอบทางกฎหมายต่อไป แต่ขอเถอะครับ อย่าใช้ จริยธรรมร้ายแรงเลื่อนลอยแบบที่ผ่านมา อย่าให้อาวุธนี้ที่คสช.เป็นผู้มอบให้เพื่อเอาไว้จัดการกับนักการเมืองผู้ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ให้อาวุธนี้มีต่อไปเราต้องช่วยกันหยุดยั้งอาวุธนี้ ช่วยกันเถอะครับหาฉันทามติของสภาผู้แทนราษฎร เพื่ออำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงขอบคุณครับท่านประธานครับ